แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่รับผิดชอบการกระทำ บางที การกระทำผิด แต่ การกระทำที่ผิด ไม่ใช่เหตุที่ทำให้อีกคนหนึ่งเป็นทุกข์ได้ เราทุกคนต้องรับผิดชอบ จิตใจของตน อย่างเช่นเราเป็นคนดี พยายาม ทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล นั่นจุดอ่อน ก็ปรากฏอยู่แล้ว ถ้าใครกล่าวหาว่าสิ่งที่ทำเป็นบาป จิตใจก็ หวั่นวิตกละ การกระทำ ของเราต้องทำด้วยการปล่อยวาง ศีลของตนเป็นยังไงศีลอย่างไรจึงจะเป็นศีล ศีลของพระโสดาบัน ว่าศีลเป็นที่พอใจของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ไม่ใช่ศีลเป็นที่พอใจของคนรอบข้าง และของสังคมทั่วไป ถ้าค่านิยมในครอบครัวในชุมชนในสังคม ผิด เราทำถูกแล้วก็คงไม่เป็นที่ชื่นชม เราอยู่ในโลกเจอโลกธรรมธรรมดา ทำความดีเจอบุคคลสี่ ประเภท ประเภทที่หนึ่ง พวกที่อนุโมทนาในความดีของเราประเภทที่สองผู้ที่เฉยเฉยประเภทที่สามพวกอิจฉา พวกที่สี่พวกที่ไม่ชอบ นี่เรารู้อย่างนี้ล่วงหน้าเราก็พร้อม ที่จะทำความดี แต่ถ้าเราถือว่าคนที่ทำความดี น่าจะ รับความชื่นชมและอย่างน้อยที่สุดไม่น่าจะมีใครมา ขัดขวาง หรือว่า ใส่ร้ายหรือตำหนิติเตียน ไม่ได้ โลกมันไม่เป็นอย่างนั้น เป็นได้ทุกอย่าง นั้นเราพร้อมที่จะรับทุกอย่าง นั้น ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้ว เราจะมีสิทธิอะไรบางอย่างที่ว่า เราจะเจอแต่คนดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นประสบความสำเร็จ ผลบุญที่ชัดๆอย่างนั้นมันเป็นไปได้ยาก แต่สิ่งที่เราควรจะ ได้ ก็คือความพร้อม พร้อมที่จะ รับความจริงทุกประการโดยจิตใจ ไม่เสีย ความ ทรงตัวของมัน นั้นเราปลีกวิเวกเราออกโดยกาย ก็มีประโยชน์มากอยู่แล้ว ความผ่อนคลาย สิ่งแวดล้อมที่สงบระงับก็ ช่วย แต่เราต้องออกด้วยใจด้วย ถ้าจิตใจคอยคิดถึงคนนั้นคอยคิดถึงเรื่องเป็นห่วงเรื่องงาน ห่วงนั้นเป็นยังไงก็ไม่รู้ ฝากเรื่องนั้นไว้แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะดูแลให้ดีหรือเปล่า ห่วงคุณพ่อคุณแม่ ห่วงลูกห่วงหลาน เรียกว่ามันไม่วิเวกละ นั้นเราต้องตายจากโลกชั่วคราว ตายก่อนตาย เพื่อจะได้ประโยชน์จากการอยู่ที่นี่ ในเมื่ออยู่ที่นี่แล้ว เราต้อง อยู่อย่างไร ก็อยู่ด้วยความเคารพ ซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจกัน เราอยู่ด้วยความ สันโดษ ก็สิ่งแวดล้อมที่นี่สวยงามมาก แต่ก็คง ไม่เป็นที่พอใจของเราในทุกๆประการ หลายอย่าง อย่างเช่นไม่ได้นอนห้องเดียว ไม่มีห้องส่วนตัว เราอาจจะมีเต็นท์ส่วนตัว ถ้ามีโชคดี แต่ก็อยู่ด้วยกัน มันก็ต้อง ปรับตัวต้อง เสียสละ ความสะดวกสบายบางอย่างเหมือนกัน นี่ก็คือส่วนหนึ่งของการเข้าปฏิบัติธรรม อยู่ด้วยกัน เรื่องการใช้ห้องน้ำเรื่องอะไรเรื่องนี้ก็คือเรื่องของคอสเหมือนกัน ความเห็นแก่ตัวความไม่เห็นแก่ตัว เรื่องการวางของอะไรต่ออะไรก็การที่เราไม่ได้มกมุ่นเราไม่ได้ เจาะจงเฉพาะเรื่องส่วนตัว แต่การที่เรา ได้รู้สึกต่อสิ่งแวดล้อมบุคคลแวดล้อม ด้วยความเกรงใจนั่นก็เป็นส่วนฝึกจิตให้เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกัน เมื่อตอนบ่ายก็ได้ ตอบปัญหา เรื่องโมหะ สมาธิ แต่คำถามว่า ป้องกันยังไง ไม่ให้เป็นโมหะสมาธิ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะป้องกัน ไม่ให้เป็น คือการเจริญสติ ในชีวิตประจำวัน ให้สติ ของเรามีกำลัง คือไม่ใช่ว่าเราทำสมาธิแล้ว สติเราน้อยเราจะ บังคับ ให้สติ มีกำลังมากขึ้น เหมือนเราจะ ยกของหนัก ต้องการความแข็งแรง ไม่ใช่ว่าเราจะปรุงแต่งความแข็งแรงให้เกิดขึ้น ทันใดทันนั้น มันต้องค่อยๆออกกำลังกาย เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควร มันจึงจะมีกำลัง ยกของได้ สติก็เหมือนกัน การที่เราคอยฝึกให้มีสติให้รู้ตัว ทั่วพร้อม ในทุกอิริยาบถ ในทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์เป็นการทำให้จิตใจเรา มีพลังสติ เมื่อเรา เริ่มปล่อยวางนิวรณ์ต่างๆแล้ว สติจะเป็นที่พึ่งของเราได้ แต่ถ้าเรา ปล่อยปละละเลย ในชีวิตประจำวันมานานแล้วพอมันถึงตรงจุดนั้น สติ ไม่พอแล้วจิตใจก็ตกภวังค์และเกิดโมหะสมาธิขึ้นมา นั้นการ เจริญสติทุกอิริยาบถและให้มันมีโมเมนตัมของสติ ได้สำคัญ ที่เราเน้นในการไม่พูดคุยนั้น เพราะ เพื่อ จะให้สติได้ ค่อยๆสะสม ไปเรื่อยๆพอ เราพูดคุยแล้ว มันก็เป็นการ ขัด กระแส ของสติ ให้สติเราอ่อนลง เราทำสมาธิเดินจงกรม นาน เป็นชั่วโมง เผลอไป คุยไปไม่กี่วินาทีไม่กี่นาที ก็ทำลายได้ เพราะสติของเรายัง ไม่มั่นคงเท่าที่ควร นั้นก็ขอให้เรา ให้ความสำคัญกับการทำใจ กับสิ่งแวดล้อม อย่าให้จิตใจไปจับผิดในบางสิ่งบางอย่าง เพราะเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ เป็นนิวรณ์ เป็นพยาบาทนิวรณ์ ก็เป็น ธรรมดา ของจิตใจเหมือนกัน ว่าต้องหาอะไรสักอย่าง ที่เราจะ รู้สึกไม่พอใจได้ เหมือนความเคยชินของจิตใจคือเราออกจาก สิ่งแวดล้อมที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ไม่ค่อยจะเรียบร้อยไม่ค่อยจะดีแต่ถ้าจิตใจของเรา ชอบ ไม่พอใจ กับสิ่งที่ชวนให้ไม่พอใจ ถึงแม้ว่าสิ่งแวดล้อมได้ดีมากๆบางก็จะต้องหาอะไรสักอย่างให้เป็น คดี ให้เป็นประเด็น เป็นทีก็เป็น เรื่องบุคคลรอบตัว ที่ มันก็ มองอย่างนึงก็เรื่องตลกเหมือนกัน มันกลายเป็นว่า ทนคนนี้ไม่ได้ลักษณะการเดินลักษณะการนั่งลักษณะการลุกขึ้น ทุกอย่างทุกอย่างมันแสลงหมดเลย ทั้งๆที่ไม่รู้จักเขาเลย เราจึงเห็นว่าโอ้มันเป็นเรื่องอนัตตาจริงๆคือไม่มีเจ้าของไม่มีตัวมีตน มันเหมือนกับว่ามัน มีตัว พยาบาทอยู่ในใจมันต้องหาที่ลงให้ได้ โอ้นี่ก็คือ ที่ท่านเรียกว่าเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตใจ มันเศร้าหมองเพราะว่ามันจะต้องหาที่ ลงให้ได้ นั่นเราก็ไม่เอาจริงเอาจังกับมันมากก็ไม่ต้องไปว่าตัวเองว่าเราเป็นคนแย่เราเป็นคนไม่ดี อย่าไปคิดอย่างนั้นก็คิดผิดเหมือนกัน อย่าถือโอ้น่าสนใจว่าเป็นอย่างนี้เอง แต่ถ้าเราไม่เอาจริงเอาจังกับมันไม่เชื่ออารมณ์ ไม่เชื่อความคิดมันก็ค่อย หายไป เราอยู่ที่นี่เราก็อยู่ เหมือนนักบวช เราเป็นผู้ที่ออกจากเรือนแล้วชั่วคราว ฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม เอาคุณธรรม ของ ผู้ออกจากเรือนแล้ว เช่น ก็เป็น สุภโร เป็นภาระที่ดี เป็นคนเลี้ยงง่าย เอาอะไรก็ได้ห้องอย่างนี้ก็โอเค ใช้ได้ อาหารเป็นยังไงก็ใช้ได้ที่นั่งก็เป็นใช้ได้ ไม่เป็นไร นั่นก็เป็นอะไรก็ ดีแล้วยิ่งถ้าเรา <coughs> ยกเรื่องต่างๆที่เราได้รับมา คิดให้เป็นกุศลจิตใจก็เกิดปิติได้ง่ายเหมือนกัน โอ้ดีหนอ เอายกคำนี้ว่าเป็น bhavana ดีหนอ อะไรเอ่ยดีหนอ โอ้นี่อากาศดีหนอ ไม่ร้อนเลยหนาวก็ ไม่หนาวมากใช้ได้ โอ้มันดีเนาะอากาศที่นี่มันดีหนอ เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่อง ศาลานี่ก็ดีหนอ นั่นก็ดีหนออันนี้ก็ดีหนอ คิดไปว่าโอ้จิตใจก็ปลื้ม นั่นถ้าจิตใจ คือจิตใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม มันก็มีโลภจริตมีราคะจริตมีโทสะจริต มันก็ รู้จริตของตัวเองแล้วก็ไป หาวิธีแก้ แนวความคิดแก้ มันก่อนที่บ้านบุญ ก็พูดเรื่องการคิดบวก วันนี้คนต้องคิดบวกมันไม่เสมอไป มันแล้วแต่ ถ้า เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ เราแก้ไม่ได้ แทนที่จะให้จิตใจจับผิด หรือเศร้าหมองกับส่วนที่เราไม่ชอบ เราก็ พยายามเลือกในสิ่งที่ดี ในสิ่งนั้น เพื่อให้จิตใจของเราปกติสุขได้ อันนี้ก็คิดในคิดบวก ก็ดี แต่ในบางกรณีควรจะคิดลบ ได้เหมือนกัน ถ้าเรากำลังหลงไหลอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเรากำลังวางแผนว่าจะทำอะไรสักอย่าง เราก็ต้องรอบคอบใช่ไหมต้องคิดล่วงหน้านะไม่ได้ดูที่ข้อดีอย่างเดียวต้องถามตัวเองมีข้อเสียอะไรบ้าง เรียกว่าคิดลบ คิดบวกในโอกาสที่ควรจะคิดบวกคิดลบในโอกาสที่ควรจะคิดลบ แล้วก็ยังมี คิดหารก็มีฮะคิดหาร อ้าวนี่ก็กายนี้ชีวิตนี้มีอะไรเอาก็มี ธาตุสี่มีขันธ์ห้า เอาสิ่งที่เป็นก้อนให้มันแยกแยะให้มันดู แง่มุมต่างๆดูส่วนประกอบต่างๆแล้วก็คิดหาร คิดคูณก็มี คิดคูณก็คือ เมื่อเรา ได้ประโยชน์ได้ความสุขแล้วทำยังไงเราก็จึงจะขยายผล ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความสุขกับคนอื่น นี่ นั่นพุทธศาสนามันสมบูรณ์มากไม่ใช่คิดบวกอย่างเดียว มันก็แล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่เหตุปัจจัย แต่สำคัญคือฝึกให้คิด คือการ bhavana ที่เรา ถือเป็นหลักใหญ่อานาปานสติ ไม่คิดแต่ในวาระอื่น ในโอกาสที่สมควร ต้องคิดเป็นเหมือนกัน เวลาไหนควรจะคิดเวลาไหนไม่ควรจะคิด เนี่ยก็เป็นเรื่องการบริหาร จิตใจ เวลาจะคิดเราคิดเป็นไหม คิดแก้ปัญหาได้ไหม ในการปฏิบัติเรา ออกจากเรือนแล้ว โดยกาย เรา งดพูดงดคุยก็ได้ ออกจาก วาจา ที่ ทำให้มีอารมณ์ ได้ด้วยเป็นการพัก ที่ดี ลดเรื่องในจิตใจ ได้ทันที แต่การ ออกจาก เรือนหรือว่าวิเวก อีกระดับหนึ่งก็คือจิตวิเวก จิตเราจะวิเวก ในเมื่อเรา ยอมปล่อยวาง นิวรณ์ ต่างๆเรานั่งสมาธิ เกิดเบื่อ ก็เอาเรื่องที่ เราชอบมาคิด จะเป็น ความทรงจำหรือจะเป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคตจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องที่ว่าคิดแล้วเพลิน อันนั้นก็เป็นการ หาความสุขใส่ตน แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่านักปราชญ์และผู้มีปัญญา ยอมเสียสละ ความสุขมีประมาณน้อย เพื่อความสุข ที่ดีกว่า แต่เมื่อเรากำลังคิดอยู่ในสิ่งที่เราชอบ อันนี้ก็เรียกว่า เป็นเรื่องของกามฉันท์ พยายาม ให้สังเกต ว่า สิ่งที่คิดเนื้อหาที่คิดก็อย่างหนึ่ง แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นพร้อมจากความคิดนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่เป็นเครื่องล่อเป็นสิ่งที่เป็นกาวที่ทำให้จิตใจเราติดอยู่ตรงนั้นไม่ปล่อย ก็ความสุขคือความสุข จิตใจและ หลงอยู่ในความสุขที่เกิดขึ้นจากการคิดในเรื่องนั้น ทั้งการปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยวางสิ่งที่คิดอย่างเดียว แต่ต้องปล่อยวางความสุขที่ได้จากการคิดในเรื่องนั้นด้วย นั่นคือเนคขมมะ นั่นคือการออกจากกามนั่นคือการออกจากเรือน ออกจากเรือนโดยกายเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ออกจากความสะดวกสบายชั่วคราวอย่างนี้ เราก็ทำได้ไม่ยาก แต่ออกจากเรือนคือความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้ จากการ เอาที่ได้จากความจำและความคิด นี่ก็อีกระดับหนึ่ง ฉะนั้นการ ออกจากเรือน ด้วยกายก็ระดับหนึ่ง แต่การออกจาก เรือนคืออารมณ์ที่เราคุ้นเคย ที่เราสุขสบาย นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ออกจากเรือนโดยกายก็เป็นกายวิเวก ออกจากเรือนคืออารมณ์ ก็จะนำไปสู่จิตวิเวก ถ้าได้จิตวิเวกแล้วจิตใจจะเริ่มมีคุณสมบัติ เพื่อจะ ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น ใน อัตตาตัวตนความเชื่อ ความหลงไหลความ งมงาย ว่ามี ผู้กระทำมีผู้ถูกกระทำ มีผู้ชอบมีผู้ไม่ชอบ ความหลงว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นของเที่ยงแท้ถาวรอยู่ ศูนย์กลางชีวิตของเรานั่นจะเป็นตัวร้าย เป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้งมาก จิตใจขาดสมาธิ ไม่มีจิตวิเวก ไม่ออกห่าง ไม่สงัดจากความสุขไม่สงัดจากความทุกข์ จิตใจก็จะมองไม่เห็น นั่นเราก็มุ่งที่ความวิเวก นั่นเราวิเวกจากกายด้วย กายวิเวกก็ยังจะต้องวิเวกจากกาย คือถือศีลแปดนี่ก็ช่วย คือไม่ต้องไปสนใจเรื่องการแต่งตัวไม่ต้องสนใจเรื่องการ หน้าตาของเราไม่ต้องไปสร้างภาพลักษณ์ให้ใครเห็นให้ใคร ชื่นชม แล้วก็ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องกายเลย ไม่ต้องไปสนใจเรื่องความ จำ เรื่องความคิด แต่ให้มันดู ธรรมชาติของตัวเองที่ปรากฏอยู่ ในปัจจุบัน นี่คือทางไปสู่ อุปติวิเวก ความเป็นอิสระ อย่าง แท้จริง วันนี้ก็คงได้แสดงธรรมพอสมควรแก่เวลาที่ลองแค่นี้
นั่งธรรมยานั้นธรรม